ได้ไหมคะ
ไม่ได้เปิดตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาสอนวิธีใช้ถุงเงินนะคะ แอปถุงเงินจะใช้สำหรับ ร้านค้านะคะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วก็ ไปกดที่คำว่าคนละครึ่ง แล้วก็ใส่ราคาได้เลยค่ะ พอใส่ราคาแล้วเขาจะเป็นบาร์โค้ดให้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ยื่นบาร์โค้ดตัวนี้ให้ลูกค้าสแกนค่ะ พอพอลูกค้าสแกนเสร็จ
ค้าขายเฉย
ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เข้ามาเช็คดูนะคะว่า ยอดเงินเข้าหรือยังนะคะ กลับมาแล้วก็เช็คดูรายการของวันนี้นะคะอ่าโอเคนะคะ เข้ามาแล้วเมื่อกี้แม่ค้าสร้างบาร์โค้ดขึ้นมา สามสิบ บาท ลูกค้าก็สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อย นอกจากแอปกระเป๋าตังจะใช้กับโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้กับโครงการอื่นๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น เพิ่มกำลังซื้อนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ กดเข้ามาดูข้างในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะสามารถสแกนได้สองแบบนะคะ สแกนอ่า ด้านบนแถบด้านบนจะเป็นบัตรสวัสดิการนะคะ ถ้าลูกค้าถือสบัตรบัตรสวัสดิการมาก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าถือบัตรประชาชนมานะคะ ก็ให้กดเลือกตรงที่บัตรประชาชนค่ะ ก็สแกนได้เลยค่ะ เห็นนะคะ หลังจากที่เราให้บริการลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะเช็คยอดว่าวันนี้สแกนไปเท่าไหร่แล้ว กี่รายการแล้วก็สามารถเช็คได้นะคะ หรือว่า จะเข้าไปเช็คย้อนหลัง ก็ได้นะคะ สำหรับเงินที่สแกนเข้ามา สมมติเราสแกนวันนี้นะคะ คือเงินเงินที่เข้ามาในแอปถุงเงินเรายังไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่า ธนาคารเขาจะโอนเข้าบัญชีให้เรา เรา เข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยให้เรานะคะ ประมาณ ตีสองครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะโอนให้ ในช่วงเย็นๆของวันถัดไปค่ะ ก็ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะใช้แอปตัวนี้นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าก็จะต้องมี อ่าคล้ายๆต้องมีเงินหมุนด้วยนะคะ เพราะว่าเงินมันใช้ไม่ได้ทันทีนะคะ เงินจะเข้าบัญชีให้ประมาณตีสองครึ่งนึง แล้วอีกครึ่งนึง ก็จะเข้า ในวันถัดไปนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ ก็ คือถามว่าสะดวกก็สะดวกเลยค่ะ แต่ว่าต้องมีเงินหมุนนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ